ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมลักกี้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่ใน 7 สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับ Iron Golem นั่นเองครับจะเป็นยังไงอย่าลืมกระทืบไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาดูในข้อแรกกันเลยครับสำหรับในข้อแรกครับ Iron golem ครับสามารถสร้างได้มากกว่า 2 วิธีนั่นเองฮะ สำหรับในข้อที่ 2 นะครับ Iron Golem นั้นมีเลือดถึง100หัวใจกันเลยทีเดียว และเพราะเหตุผลนั้นทำให้ Iron Golem นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถึกที่สุด เป็นอันดับ 3 รองจาก Ender Dragon ที่มี 200 หัวใจ และ Wither 300 หัวใจนั่นเองครับ สำหรับในข้อที่ 3 นะครับ Iron Golem นั้นไม่ได้รับ damage จากการตกจากที่สูงนั่นเองครับ คุณอาจจะคิดว่าในข้อที่ 2 นั้นมันดูแข็งแกร่งพอแล้ว แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะ Iron Golem นั้นยังไม่จมน้ำอีกด้วย สำหรับทุกๆประตู 21 บานในหมู่บ้านวิลเลจเจอร์และมีวิลเลจเจอร์อย่างน้อย 10 ตัวนั้น Iron Golem จะสามารถเกิดได้นั่นเองครับ โดยโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นคือ 1 ใน 7,000 เวลาในเกม ซึ่งเฉลี่ยออกมาเท่ากับทุกๆ 6 นาทีนั่นเองครับ และในบางครั้งนะครับ Iron Golem ครับจะถือดอกไม้ออกมาให้เหล่าวิลเลจเจอร์ครับ และเมื่อลูกวิลเลจเจอร์สังเกตเห็นดอกป๊อปปี้ในมือของ Iron Golem นั้น เด็กๆจะเดินเข้าไปช้าๆ เข้าไปเอาใกล้ๆ และเอามันมานั่นเองครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นฟาร์มเหล็กจาก Iron Golem นั้น ทางโมแจงครับจึงทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่างจากชนิดอื่นนิดนึงนั่นเองครับ และการที่ผู้เล่นครับใส่ looting เข้าไปในดาบนั่นเองครับจะไม่ทำให้มีผลอัตราของการ drop Iron Golem เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้ผู้เล่นหยุดการทำฟาร์ม Iron Golem แต่อย่างใด ฟาร์มเหล็กจาก Iron Golem ถูกสร้างขึ้นมามากมายจากผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์โดยวิธีอื่นๆนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับ Iron Golem นั่นเองครับก็ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ครับกระทืบไปถึง50ไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่างอื่นครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วถ้าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถ้าสมมติว่าอยากดูคลิปอื่นๆสามารถกดได้ทางหน้าจอเลยครับกดเลยครับกดเลย